สวัสดีครับสำหรับเนื้อหาในรายวิชาภาวะผู้นำในบทที่ 2 นี้จะเป็นการพูดถึงหัวข้อของอำนาจและการเมืองนะครับ โดยในเนื้อหาของบทที่ 2 นี้จะประกอบไปด้วยหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ อำนาจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหมายประเภท แล้วก็แหล่งที่มานะครับ รวมถึงรูปแบบของอำนาจที่เกิดขึ้นภายในองค์กรนะครับ ทั้งที่เราอาจจะเคยพบเห็นทั้งในองค์กรที่เป็นทั้งภาครัฐและก็เอกชนนะครับ นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงเรื่องของประเภทของอำนาจหน้าที่นะครับ ซึ่งมีเกณฑ์แบ่งหลาย ๆ เกณฑ์ด้วยกันนะครับ ซึ่งเราก็จะมาดูว่ามันมีอำนาจหน้าที่ในรูปแบบแบบไหนบ้าง อำนาจหน้าที่บางอย่างเกิดจากตำแหน่ง อำนาจหน้าที่บางอย่างเกิดจากเรื่องของความรู้ความสามารถ เรื่องของประสบการณ์ เรื่องของ บารมีนะครับเป็นต้น และนอกจากนี้ยังมีหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการกระจายอำนาจ การสั่งการและการมอบหมายงาน นะครับ สำหรับความหมายของอำนาจนั้นนะครับเขาบอกว่า ตัวแกรี่ยูเกอร์เนี่ยได้ให้ความหมายของอำนาจว่าอำนาจเนี่ยเป็นความสามารถของบุคคลนะครับในการที่จะกระทำสิ่งหนึ่งให้มันเกิดขึ้นนะครับ ต่อพฤติกรรมของบุคคลอีกคนหนึ่งนะครับ หรือเราจะพูดง่ายๆเลยก็คือจริงๆแล้วเนี่ย คำว่าอำนาจเนี่ยครับมันก็คือเป็นพลังที่มีความเหนือกว่านะครับหรือว่าสูงกว่าหรือว่ามากกว่าผู้อื่นนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ผู้ที่มีอำนาจนั้นสามารถจะ สั่ง นะครับ หรือบอกกล่าวให้สามารถที่จะปฏิบัติตามได้ หรือคล้อยตามได้นะครับ หรือยินยอมที่จะปฏิบัติตามเป็นต้นนะครับ โดย ผู้ที่มีอำนาจนั้นเนี่ยสามารถที่จะ ทำให้ ผู้อื่นเนี่ยแสดงพฤติกรรมตามที่ตนต้องการได้นะครับ นอกจากนี้ครับตัวสตีเฟนโรบินยังได้ให้ความหมายของอำนาจว่าอำนาจเนี่ยหมายถึงความสามารถในการผลักดันให้เกิดปรากฏการณ์หรือเกิดพฤติกรรม หรือเกิดการแสดงออกที่ต้องการ นะครับ เช่นเราบอกว่าให้เขา ถ้าเกิดผู้บังคับบัญชาเนี่ยสั่งให้ลูกน้องจะต้องปฏิบัติงานนะครับ โดยมอบหมายงานว่าให้ ร่างจดหมาย1ฉบับนะครับ ต้องทำให้เสร็จภายใน 15 นาทีนะครับ แล้วเมื่อสั่งไปแล้วเนี่ยลูกน้องก็จะปฏิบัติตามนะครับ ลูกน้องก็จะปฏิบัติตามนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ ผลของการสั่งการนั้นสำเร็จลุล่วงได้ดีนะครับ เป็นต้นนะครับ หรือเรา สั่งให้ลูกน้องจะต้องผลิตสินค้า จะต้องประกอบสินค้า จะต้องขับรถไปส่งมอบสินค้า หรือว่าให้บริการที่ดีกับลูกค้า อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการที่ผู้บังคับบัญชาสั่งการให้ผู้ใต้บังคับบัญชานั้นปฏิบัติตามนะครับ นอกจากนี้อำนาจเนี่ยยังหมายถึงความสามารถนะครับในการได้รับในสิ่งที่ต้องการนะครับ ซึ่ง บางครั้งเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการต่อต้านนะครับเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็สามารถที่จะทำให้ การดำเนินงานหรือการปฏิบัติงานหรือการทำงานร่วมกันของคนในองค์กรนั้นเนี่ยสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายตามที่ได้ตั้งไว้นะครับฉะนั้นเวลาถ้าเราจะให้ความหมายของอำนาจโดยสรุปแล้วเนี่ยมันก็คือเป็นพลังนะครับที่บุคคลหนึ่งมีเหนือกว่าบุคคลหนึ่งโดยสามารถทำให้บุคคลหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคล้อยตามยินยอมหรือปฏิบัติตามในสิ่งที่ ผู้ที่มีอำนาจนั้นต้องการนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของความหมายของอำนาจโดยรวมนะครับคราวนี้ถ้าเราแบ่งประเภทของอำนาจเนี่ย เราสามารถแบ่งประเภทของอำนาจได้นะครับตามแนวของ Gary Yuger ในปี 1989 เนี่ยเขาบอกว่าประเภทของอำนาจเนี่ยสามารถแบ่งออกได้เป็น3ประเภท 1 ก็คืออำนาจที่เกิดจากตำแหน่ง 2 อำนาจที่เกิดจากบุคคล แล้วก็ 3 เป็นอำนาจที่เกิดจากเรื่องของการเมืองนะครับเรามาดูอันแรกก่อนนะครับอำนาจที่เกิดจากตำแหน่ง สำหรับอำนาจที่เกิดจากตำแหน่งแล้วเนี่ยเราพบว่านะครับ มันสามารถแบ่งประเภทย่อยออกไปได้ทั้งหมด 5 ประเภทด้วยกันนะครับอำนาจที่เกิดจากตำแหน่งส่วนใหญ่แล้วก็จะ มีลักษณะอำนาจอยู่เพียงแค่ชั่วคราวนะครับตามตำแหน่งตามวาระนะครับเช่นเราเป็นผู้จัดการเราเป็นคณบดีเราเป็นหัวหน้างาน เราเป็น ผู้บริหารขององค์กรนะครับเราเป็น supervisor อย่างเงี้ยครับเป็นต้นเราเป็นรองผู้จัดการเราเป็นผู้จัดการฝ่ายโรงงานเป็นต้นอันนั้นเมื่อเรามีตำแหน่งปุ๊บมันก็จะมีอำนาจตามมาด้วย อันนี้ถามว่าอำนาจที่เกิดจากตำแหน่งนั้นหรือ position power เนี่ยมันมีประเภทอะไรบ้างอันแรกก็คือ1เป็นอำนาจทางการคำว่าอำนาจทางการเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเป็นอำนาจที่เกิดขึ้นตามสายการบังคับบัญชานะครับเช่นคุณบอกว่าคุณเป็น ผู้จัดการฝ่ายการเงินนะครับคุณก็จะมีอำนาจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการรับเงินการจ่ายเงินเป็นต้นนะครับหรือคุณเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตคุณก็จะมีอำนาจหน้าที่ในเรื่องของการกำกับดูแลเรื่องของ การผลิตที่เกิดขึ้นมาในโรงงานเป็นต้นนะครับฉะนั้นอำนาจทางการเนี่ยก็คืออำนาจที่เกิดขึ้นตามสายการบังคับบัญชานั่นเองนะครับโดยจะต้องมีการแต่งตั้ง นะครับซึ่งแน่นอนอำนาจในลักษณะแบบนี้ครับเมื่อได้รับการแต่งตั้งแล้วเนี่ยมันก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่ตำแหน่งนั้นเนี่ยจะไม่ได้อยู่ถาวรนะครับคือหมดระยะเวลาไปเช่นคุณอาจจะเกษียณไปหรือคุณลาออกไปตำแหน่งนั้นก็อำนาจนั้นก็หมดไปตามตำแหน่งด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งอาจจะมีบุคคลอื่นมาทำงานแทนคุณหรือคุณถูกโยกย้ายได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นอำนาจหน้าที่เดิมคุณก็จะหมดไปแล้วก็มีอำนาจหน้าที่ใหม่ตามขึ้นมานะครับ ต่อมาอำนาจแบบที่2เราเรียกว่าอำนาจในการควบคุมทรัพยากรและการให้รางวัลนะครับเขาบอกว่าอำนาจแบบนี้ครับมันก็เป็นลักษณะของอำนาจในแง่ของการให้คุณ นะครับให้คุณให้ประโยชน์นะครับกับผู้ที่ทำงานเช่น ผู้บริหารเนี่ยมีอำนาจในการที่จะขึ้นเงินเดือน ในการที่จะเลื่อนขั้น ในการที่จะเลื่อนตำแหน่ง ในการที่จะมอบรางวัลยกย่องชมเชยให้กับผู้ปฏิบัติงานที่ดีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอำนาจหนึ่งที่ตัวผู้นำนะครับได้รับมานะครับจากการที่ตนมีตำแหน่งมีหน้าที่นะครับอำนาจในเรื่องของการให้คุณตรงนี้ครับหรืออำนาจในการควบคุมทรัพยากรและให้รางวัลเนี่ยก็จะติดตัวตามไปด้วยนะครับ ในขณะที่ตรงกันข้ามนะครับในอันที่3เนี่ยเราเรียกว่าอำนาจในการควบคุมและการลงโทษ อันนี้เป็นในเชิงของการให้โทษ ตัวก่อนหน้านี้นะครับอำนาจในการควบคุมทรัพยากรและให้รางวัลนี่เป็นการให้คุณ ส่วนอำนาจในการควบคุมและการลงโทษนี่คือเป็นการให้โทษอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเหมือนกันคือตัวผู้นำเนี่ยบางครั้งเวลาที่เรามีตำแหน่งแล้วอำนาจที่ติดตัวเรามาก็คืออำนาจในเรื่องของการที่เราสามารถที่จะลงโทษผู้ใต้บังคับบัญชาในกรณีที่เขา ไม่ปฏิบัติงานตามที่เรามอบหมาย หรือปฏิบัติงานผิดพลาด หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เป็นต้นและส่งผลต่อความเสียหายต่อ หน้าที่ความรับผิดชอบแล้วก็ตัวองค์กรเองนะครับ ฉะนั้นอำนาจตรงนี้ครับตัวผู้นำก็สามารถที่จะ มีบทลงโทษได้หลาย ๆ อย่าง เช่นอาจจะเป็นเรื่องเพียงแค่เบาสุดก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการว่ากล่าวตักเตือนนะครับ หรืออาจจะมีการภาคทัณฑ์อาจจะมีการลงโทษ มีการพักงาน มีการลดเงินเดือน มีการตัดเงินเดือนนะครับ มีการให้ลาออก มีการให้ออก มีการไล่ออกเป็นต้น อันนี้ก็คือเป็นบทลงโทษที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง การมีบทลงโทษนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับ แต่เพียงว่าเป็นกรอบในเรื่องของการทำให้การปฏิบัติงานเนี่ยมันอยู่ในร่องในรอยนะครับ แล้วก็ไม่เกิดความผิดพลาดล่าช้านะครับ แต่ถ้าพูดแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันก็จะต้องอาศัยทั้งสองอย่างนะครับ ก็คือมันเป็นในแง่ของการบริหารงานในแง่ของความเป็นผู้นำเนี่ยเราจะต้องใช้ทั้งคุณใช้ทั้งการให้โทษ ในเวลาเดียวกัน หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นทั้งพระเดชแล้วก็เป็นทั้งพระคุณในเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับ ถัดมาเป็นอำนาจในการควบคุมข่าวสารสารสนเทศนะครับสำหรับในส่วนของตัวผู้บังคับบัญชาเนี่ยเราก็จะพบว่าตัวผู้บังคับบัญชาเนี่ยเขาจะมี เป็นผู้ที่มี ข้อมูล นะครับความลับนะครับ insight นะครับที่เกิดขึ้นภายในองค์กรค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าการที่ผู้นำนะครับหรือผู้บริหารองค์กรเนี่ยจะ บริหารงานได้เนี่ยเขาจะต้องมี นอกจากมีความรู้ความสามารถแล้วจะต้องมีข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นภายในองค์กรนะครับ รวมถึง ประวัติความเป็นมานะครับของตัวองค์กรเองของพนักงานแต่ละคนเอ่ยนะครับ หรือความผิดในอดีตที่เกิดขึ้นนะครับ หรือความรู้ความสามารถบางอย่างนะครับ หรือ อาจจะเป็นเรื่องของ งบประมาณหรือเงินหรือทรัพยากรนะครับซึ่งตรงนี้ครับผู้นำเนี่ยก็จะมีอำนาจในการที่จะเข้าถึงข้อมูลได้เหนือกว่าผู้อื่นนะครับได้สูงกว่าผู้อื่นนะครับจริงๆแล้วการเข้าถึงข้อมูลเนี่ยมันก็จะแบ่งตามเลเวลของสายการบังคับบัญชาผู้ที่มีสายการบังคับบัญชาล่างๆนะครับเป็นระดับล่างๆเนี่ยความสามารถในการเข้าถึงข้อมูลการรู้ข้อมูลความรู้ความลับขององค์กรก็จะมีน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นผู้บริหารระดับสูงๆขึ้นไปเนี่ย ในเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลการรับรู้ข่าวสารของข้อมูลเนี่ยก็จะมีมากตามไปด้วยสุดท้ายก็คือเป็นอำนาจในการควบคุมสถานการณ์นั่นหมายความว่าผู้นำเนี่ยมีอำนาจในเรื่องของการตัดสินใจแก้ไขปัญหา นะครับทั้งปัญหาในการปฏิบัติงานทั่วๆไปหรือแม้แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกิดวิกฤตขึ้นภายในองค์กร หรือเกิดความเสี่ยงขึ้นภายในองค์กรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยกตัวอย่างเช่นการเกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาอย่างเงี้ยครับเช่นเราพบว่าภายในองค์กรเราเนี่ยมีพนักงานติดโควิดเกิดขึ้นนะครับหรือสมมติว่าร้านค้าอย่างเงี้ยครับยกตัวอย่างเช่นร้านค้า ขายไก่ทอดอย่างเงี้ยครับวันดีคืนดีเนี่ยเราพบว่ามีพนักงาน เกิดติดโควิดเกิดขึ้นเราจะต้องมีกระบวนการในการตัดสินใจแก้ไขปัญหายังไงจะมีการปิดสาขาไหมมีการประกาศไหมมีการทำความสะอาดหรือเปล่าอันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ที่เป็นอำนาจที่ตัวผู้นำจะมีติดตัวไปด้วยก็คืออำนาจในเรื่องของการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับซึ่งแน่นอนเมื่อมีเรื่องของการตัดสินใจแล้วเนี่ยตัวผู้นำยังจะต้องมีเรื่องของความรับผิดชอบต่อผลของการตัดสินใจด้วยนะครับ ต่อมาเป็นอำนาจที่เกิดจากบุคคลเวลาเราพูดถึงอำนาจที่เกิดจากบุคคลเนี่ยครับสามารถแบ่งออกได้เป็น3ประเภทด้วยกันอันที่1เป็นอำนาจที่เกิดจากความเชี่ยวชาญ นะครับอำนาจที่เกิดจากความเชี่ยวชาญเนี่ยก็คือเป็นอำนาจที่เกิดจากการที่ เราเนี่ยมีเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถนะครับมีความเชี่ยวชาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่งยกตัวอย่างเช่น ในแง่ของการแก้ไขปัญหาการบริหาร สถานการณ์ภาวะฉุกเฉินเนี่ยในเรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาของประเทศไทยเนี่ย ตัวรัฐบาลเนี่ยครับเขาก็ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการซึ่งส่วนใหญ่คณะกรรมการที่เข้ามาเนี่ยล้วนแต่เป็นบุคลากรที่มาจากการแพทย์นะครับจากวงการแพทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นคณบดีของ ศิริราชพยาบาลของโรงพยาบาลจุฬาโรงพยาบาลรามาธิบดีเป็นต้นนะครับซึ่ง คนพวกนี้ครับที่เป็นคุณหมอต่างๆเป็นคณบดีของคณะแพทย์3ที่ที่กล่าวมาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีความรู้มีความเชี่ยวชาญนะครับแล้วก็สามารถที่จะตัดสินใจแก้ไขปัญหาได้ในเรื่องของการบริหารวิกฤตที่เกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาในประเทศไทยเป็นต้นนะครับฉะนั้นแน่นอนอย่างเช่นนายกเป็นทหารเนี่ยเขาก็จะไม่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการแพร่ระบาดเรื่องของการรักษาพยาบาลการควบคุมเรื่องของไวรัสต่างๆก็ต้องอาศัยผู้ที่มีความรู้ความสามารถซึ่งแน่นอนถามว่า เขาสามารถสั่งนายกได้ไหมนะครับพวกคณบดีเหล่านี้ ก็เชิงในแง่ของการที่จะอาจจะไม่ได้ออกคำสั่งแต่เป็นการ บอกในเรื่องของการ ให้ข้อเสนอแนะในการกำหนดนโยบายในการออกคำสั่งอีกทอดหนึ่งอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอน นายกรัฐมนตรีที่เป็นทหารเนี่ยก็ไม่มีความรู้ทางด้านการแพทย์ฉะนั้นก็ต้องเชื่อผู้เชี่ยวชาญอย่างนี้อยู่แล้วก็จะถือว่าผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ครับมีอำนาจหน้าที่ที่เหนือกว่าสูงกว่านายกรัฐมนตรีเป็นต้นนะครับ ฉะนั้นเราจึงบอกว่าคนที่จะมาเป็นผู้นำได้ครับไม่ใช่ว่าเราจะเพียงแค่มีบุคลิกลักษณะหรือเกิดจากการสืบทอดตำแหน่งจาก บรรพบุรุษมาแล้วเราจะบอกว่าคนนั้นเป็นผู้ที่มีผู้นำก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับซึ่งการที่จะเป็นผู้นำที่ดีเนี่ยจะต้องมีความรู้ความสามารถมีความเชี่ยวชาญในงานที่ทำได้ด้วยนะครับยกตัวอย่าง อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเช่นคุณบอกว่าคุณจะเป็นผู้นำฝ่ายบัญชีครับถ้าคุณไม่ได้จบบัญชีมาคุณทำบัญชีไม่เป็นคุณก็โอกาสที่จะ เป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชีแล้วประสบความสำเร็จสามารถที่จะแก้ไขปัญหาในการทำงานได้สามารถที่จะบริหารงานลูกน้องได้เนี่ยก็เป็นไปได้ยากเหมือนกันผู้จัดการโรงงานผู้จัดการฝ่ายผลิตหรือผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ถ้าคุณไม่มีความเชี่ยวชาญในสายอาชีพนั้นไม่มีความรู้ประสบการณ์ความสามารถก็อาจจะทำให้การทำงานนั้นเนี่ย มีความล่าช้ามีความผิดพลาดหรืออาจจะไม่ประสบความสำเร็จได้เหมือนกันอันที่สองก็คือเป็นอำนาจที่เกิดจากความเป็นเพื่อนเกิดจากความจงรักภักดีตรงนี้ครับ เราจะพบว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นที่รักของเพื่อนนะครับเป็นหัวหน้าแก๊งนะครับเพื่อนให้ความไว้วางใจเพื่อนเชื่อมั่นนะครับเราก็จะมีลักษณะของอำนาจในการที่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็จะ ให้สิทธิ์ในการตัดสินใจเราหรือ ให้เราเสนอความคิดเห็นแล้วก็เชื่อมั่นในความคิดเห็นเรารับฟังในความคิดเห็นของเราเป็นต้นนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าผู้นำคนไหนมีความเป็นมิตรเนี่ยสิ่งที่ติดตามมานะครับมันจะทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชาครับเกิดความเชื่อใจ และยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือยินดีที่จะปฏิบัติตามนะครับฉะนั้นถึงบอกว่าการที่เราจะเป็นผู้นำที่ดีครับจะมีแต่ความรู้ความสามารถอย่างเดียวไม่ได้นะครับคุณจะต้องมีเรื่องของความเป็นมิตรมีการสร้างความเชื่อใจมีความสร้างความจงรักภักดีหรือเราพูดง่ายๆว่าจะต้องมีบารมีเกิดขึ้นนะครับการที่คนจะปฏิบัติงานตามเราเนี่ยไม่ใช่ว่าเรามีความรู้ความสามารถอย่างเดียวแต่เราจะต้องมีความเป็นมิตรมีการสร้างความเชื่อใจมีความใกล้ชิดมีความสนิทสนมนะครับกับเพื่อนร่วมงานกับผู้ใต้บังคับบัญชามันถึงจะทำให้การทำงาน ในทีมนั้นเนี่ยไปด้วยกันและประสบความสำเร็จ อันสุดท้ายก็คือเป็นอำนาจที่เกิดจากความสามารถพิเศษตรงนี้ครับก็อาจจะเกิดขึ้นจากตัวบุคคลนะครับที่มีความกระตือรือร้นในการทำงานมีความมุ่งมั่นในการทำงานมีความตั้งใจในการทำงานนะครับรวมถึงเรื่องของการเชื่อมั่นในตนเองกล้าตัดสินใจกล้าแสดงความคิดเห็นมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะครับทักษะต่างๆเหล่านี้ที่พูดขึ้นมาเนี่ยมันก็อยู่ในส่วนของอำนาจที่เกิดขึ้นจากความสามารถพิเศษฉะนั้นถ้าเราพูดแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดนะครับล้วนแต่เป็นทักษะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ตัวของบุคคลที่จะมาเป็นผู้นำนั่นเองนะครับต่อมาอำนาจทางการเมืองนะครับถ้าเป็นอำนาจทางการเมืองเราจะแบ่งได้อยู่2กรณีด้วยกัน1ก็คืออำนาจในการที่จะควบคุมกระบวนการในการตัดสินใจ สำหรับอำนาจในการควบคุมกระบวนการตัดสินใจเนี่ยครับมันก็จะเกี่ยวข้องในเรื่องของการจัดสรรทรัพยากร นั่นหมายความว่าเวลาที่เราเป็นผู้นำเนี่ยครับเราจะจัดสรรเงินจัดสรรบุคคลจัดสรรวัตถุดิบจัดสรรวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆเนี่ยให้แต่ละฝ่ายแต่ละแผนกเนี่ย มันก็อาจจะไม่มีความเท่าเทียมกันถ้าเกิดว่าเราสนิทสนมกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดมากกว่ากันนะครับหรือว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนั้นเป็นพวกเดียวกับพวกเราเราก็มีอำนาจในการที่เราจะให้งบประมาณกับคนเหล่านั้นมากกว่ายกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่างเช่นเราบอกว่าในข่าวเนี่ยมันมีการพูดถึงเรื่องของการจัดสรรวัคซีน ที่จะฉีดป้องกันตัวการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาเนี่ยเขาบอกว่า มันก็จะมีการแย่งวัคซีนกันนะครับเวลาที่รัฐบาล import วัคซีนเข้ามาเนี่ยมันจะต้องมีการจัดสรรให้ทั่วประเทศ นั้นก็จะมีกลุ่มบุคคลบางกลุ่มเนี่ยที่โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองเนี่ยก็จะใช้ตัวจำนวนวัคซีนเนี่ย เพื่อที่จะไปแจกในพื้นที่ของตนที่ตนรับผิดชอบนะครับที่เป็นฐานเสียงเป็นฐานคะแนนตรงนี้ครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นจากอำนาจทางการเมืองในการที่จะเมื่อตนมีอำนาจเนี่ยตนก็สามารถที่จะจัดสรรทรัพยากรเพื่อเอื้อประโยชน์กับพวกพ้องได้นะครับนอกจากนี้ในการควบคุมกระบวนการตัดสินใจเนี่ยยังรวมไปถึงเรื่องของอำนาจในการกำหนดนโยบายนะครับที่เอื้อต่อพวกพ้องอำนาจในการอำนวยความสะดวกนะครับรวมถึงเรื่องของอำนาจในการตรวจติดตามตรวจสอบกระบวนการทำงานต่างๆนะครับนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับการควบคุมกระบวนการตัดสินใจนะครับสุดท้ายก็คือเป็นอำนาจทางการเมืองในเรื่องของการรวมกลุ่ม นั่นหมายความว่าถ้าเกิดผู้นำคนไหนเนี่ยครับเราไม่ใช้คำว่าล็อบบี้นะครับสามารถที่จะชักจูงจูงใจ รวมกลุ่ม เสนอผลตอบแทนให้นะครับเพื่อมีการแลกเปลี่ยนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่งหรือว่าจะเป็นผลประโยชน์ตอบแทนอื่นๆเนี่ยเราก็จะพบว่า ผู้นำคนนั้นเนี่ยก็จะมีความน่าเชื่อถือแล้วก็สามารถที่จะรวมกลุ่มก้อนได้ส่วนใหญ่เราจะค่อนข้างเห็นชัดเจนในแง่ของการรวมกลุ่มเช่นการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ อย่างสมมติว่ารัฐบาลเนี่ยพอเราเลือกตั้งเสร็จปั๊บเราก็จะต้องมีการจัดตั้งรัฐบาลถูกไหมครับคนที่จัดตั้งรัฐบาลได้ก่อนเป็นเสียงข้างมากก่อนก็จะมีแนวโน้มที่จะได้เป็นรัฐบาล ทีนี้ในการที่เราจะตั้งเป็นรัฐบาลได้เนี่ยมันไม่ใช่อยู่ดีๆว่าเราไปเชิญใครมาแล้วเขาก็มาร่วมเป็นรัฐบาลแล้วก็จะตั้งรัฐบาลได้ บางครั้งเนี่ยในแง่ของการเมืองครับบางส่วนใหญ่ในประเทศไทยพรรคการเมืองที่เราเห็นนะครับมันจะเป็นพรรคการเมืองแบบหลายพรรคไม่เหมือนกันในอเมริกาที่มีแค่2พรรคนะครับฉะนั้นพอเลือกตั้งปุ๊บเราก็จะรู้ทันทีว่าใครจะได้เป็นรัฐบาลแต่อย่างในประเทศไทยเนี่ยเรามีหลายพรรคฉะนั้นการที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ยเราจะต้องไปทาบทาม ไปทาบทามพรรคการเมืองอื่นๆมาร่วมเป็นพรรครัฐบาลนะครับซึ่งตรงนี้ครับไอตอนที่เราไปรวมกลุ่มนะครับมันก็จะมีเรื่องของการต่อรองกันนะครับว่าผู้ที่ได้เสียงข้างมากเนี่ยก็จะมีอำนาจในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็มีการที่จะไปเชิญชวนพรรคการเมืองต่างๆเข้ามาร่วมนะครับแล้วก็จะมีการจัดสรรแบ่งโควต้ารัฐมนตรีกันนะครับซึ่งตรงนี้ครับก็เป็นรูปแบบของอำนาจทางด้านการเมืองนะครับซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรวมกลุ่มกันนั่นเองนะครับผม